เริ่มต้นวันโดยการแบบเสิร์ฟหน้า ถามว่าเสิร์ฟหน้าเพื่อไปเสิร์ฟอะไร เดี๋ยวรอดูดีกว่า
ไม่ไหวคิดถึงฤทธิ์ไหม
คิดถึงมากๆเลยเดินนานแล้วเลย
อะไรของคุณอ่ะ ไม่ใช่นะ เมื่อกี้ลมมันพัด
พร้อมมาก รอดูได้เลยครับ
เราต้องมาดูดวงแต่เราดูไม่เป็น
ซึ่งใครบังคับน้องครับ ไม่ใช่ผม หรือเปล่า
เมื่อกี้เพิ่งเกิดอะไรขึ้นนะพี่แทน
เราแอบแซบแลบจุบกันนะครับ
เกิดการ จลาจลเกิดความวุ่นวายขึ้นณที่แห่งนี้ครับ
Energy ใช้เต็มที่ 100% มี100ก็คือใส่100ไปแล้ว ตอนนี้เหลือ0กำลังชาร์จอยู่ มี power bank
มีนะ
ถ้าเป็นเรื่องความรักแม่นอยู่แล้ว
แล้วหมอดูมีความรักที่ดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เลยมั่นใจ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในบรรยากาศของกองถ่ายนะครับ Pilot ซีรีส์เรื่อง MagicMove ทำนายทายรักครับผมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับใครบ้างก็ไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยด้านหลังจะเป็นโซนกินข้าวนะครับผมข้าวเช้าครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้นักแสดงกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ยังไงเรามาเจอกันใหม่ต่อไปครับไปดูกันเลย
วันนี้มันเริ่มแล้วทุกคนเริ่มต้นวันโดยการแบบเสิร์ฟหน้า ถามว่าเสิร์ฟหน้าเพื่อไปเสิร์ฟอะไร เดี๋ยวรอดูดีกว่า ไม่ไหวคิดว่าผมคือใครทุกคนลองคอมเมนต์มา แบบถ้ากำลังดูคลิปอยู่กดหยุดก่อน แล้วพิมพ์คอมเมนต์มาก่อนว่าเอ้ยคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าใช่ผมจะเป็นใครก็ได้
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก เกรงเกรงเกรงใช่ ต้องดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวต่อไปเป็นของใครนะ
ของอินก็ไปดูกันนะครับสู้ๆครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็จะเข้าไปสัมภาษณ์นักแสดงกันนะครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
จะบอกว่า ตื่นเต้นมากครับตอนนี้ฤทธิ์กำลังเข้าฉากเดี๋ยวรอเดินตามฤทธิ์เข้าไปครับรอด้วยครับอย่างนี้เลย
คิดถึงฤทธิ์ไหม
คิดถึงมากๆเลยเดินนานแล้วเลย
นี่คือหิน ชื่อว่า Rose Quartz นะครับ เป็นหินแห่งความรัก ถ้าเราพกอันนี้ไปด้วยเราจะเจอคนที่ใช่
มีเพลงอะไรที่เราร้องแล้วเรามั่นใจสุดแบบเราชอบร้องเพลงเด็ก
เนี่ยร้องแบบว่าน็อตอะไรเงี้ยคาถามานิยมก็ได้
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวย ให้มาลง เสน่ห์
เล่นคอเลยลูกแล้วนะ เก๋อะ อ่ะสัมภาษณ์น้องๆดีกว่าคือมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับที่ได้เล่นเรื่องนี้
รู้สึกว่าทำไมพี่ถึงไม่นั่งด้วยกัน
จบคลิปได้ดีเลย ไม่
จบคลิปแล้ว
เสือสองตัวอยู่ข้างกันไม่ได้
เราจะไปเยี่ยมชมบ้านของทายาท1 ล้านล้านครับของประเทศไทย แต่ดูบ้านแบบมินิมอล อันนี้น่าจะเป็นบ้านหลังที่100ของเขา เดี๋ยวถ้าเป็นบ้านหลังที่หนึ่งอาจจะแบบว้าวกว่านี้อีก100เท่าครับ ก็ต้องรอดูเรื่องเต็มนะครับ
เพื่อนหรือแฟน
เพื่อนใครนะ เพื่อนผม
บ้านนี้กำลังจะวุ่นวาย
เพศภัยกำลังจะย่างกายเข้ามาชะตาที่เป็นอยู่ มันประตูดีนะ
หรือว่ามันต้องเชื่อหัวใจไม่ใช่แค่เชื่อดวงตา หรือว่าไง
ตอนนี้แต่งเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนชุดครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมเข้าซีนละอีกไม่นานนี้เอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสไปซ์ที่กำลังทำผมเหมือนกันนะครับ ใครนะ ใครอะ
สวัสดีค่ะพลอยเพลินค่ะ
พลอยเพลินอ๋อ ในเรื่อง Magic Move เป็นน้องสาวของ
พี่เพียว ซึ่งพี่เพียวของเรานะคะก็คือพี่แทน
ตอนนี้แทนก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับกำลังจะประกอบร่างเป็นเพียว เดี๋ยวทุกคนไปดูกันว่าเพียวในลุคเจ้าของร้านเหล้าจะเป็นยังไง ใครอยากจอยก็มาได้ครับ ร้านเพียวเอง
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเราต้องมาดูดวงแล้วเราดูไม่เป็น
ซึ่งใครบังคับน้องครับ ไม่ใช่ผม หรือเปล่า มันก็ต้องฝึก ใช่ป่ะ
ให้บอกว่าให้ตัดใจ เขาจะไม่กลับมา หาคนใหม่ไปเลยค่ะ
ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นครับ พร้อมมาก รอดูได้เลยครับ
ถามว่า
สวัสดีครับ วันนี้หมอดิษฐ์หินทำนายมาไหมครับ
เต้นต่อเต้นต่อ แล้วดูไพ่ว่าดูไพ่ทำนายไพ่ ผมว่าพูดทำนายไพ่ไปด้วยได้หรอกได้หรอก
กล้องหมุนกล้องหมุนโฟกัสโฟกัส ไม่ตัดใจเขาจะไม่กลับมา ที่หาคนใหม่ไป
ตอนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งซีนนะครับ แล้วก็จะเป็นผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมกับพี่โอจะทำอะไร ตื่นเต้นไหมหรอ ตอบเลยว่าไม่เพราะว่าเราเป็นนักแสดงนะ เราจะไม่มีการตื่นเต้นเพราะเราต้องมืออาชีพ แล้วก็ต้องรับได้กับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นครับผม
เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยแต่ก็สู้ครับ จะบอกว่าฉากในห้องน้ำนี่คือ energy ใช้เต็มที่ 100%มี100ก็คือใส่100ไปแล้ว ตอนนี้เหลือศูนย์กำลังชาร์จอยู่ กำลังชาร์จอยู่มี power bank ไหม
มีนะ
ก็คือเป็นเด็กติดไมค์เหรอคะ
ตอนนี้ต้องไปตามโอ๊ตก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องติดไวเลสให้โอ๊ตด้วย
เฮ้ยมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
อะไรของคุณอ่ะ ไม่ใช่นะ เมื่อกี้ลมมันพัด
เขาเสิร์ฟเนาะ
ทำอะไร อะไรถึงหน้า
เยี่ยเป็นหินเลยอ่ะ ไม่ได้เขินนะกลัว เราเล่นละกัน
เอากัน
อีกกันอามี่ถามพี่โอ๊ตทำไม
อันนี้เจ็บค่ะ
ตอนนี้พ่อหมอฤทธิ์ของเรากำลังทำนาย เป็นสำนักตำรับหมอดูแล้ว
ได้ข่าวว่าดูดวงแม่นเหรอ
ถ้าเป็นเรื่องความรักแม่นอยู่แล้ว
แล้วหมอดูมีความรักที่ดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เลยมั่นใจ
ดูลูกค้าก็สิ แล้วดูอีกคนสิ
เรามาแอบส่องกันนิดนึงนะครับ เป็นไงบ้างครับตะกี้คุณไปทำอะไรมาครับ
ไปนั่งขำมา
อ้าว
ขำคนเมา
สนุกไหมซีนเมื่อกี้
สนุกอ่ะสนุกสนุกชิโนะอ่ะ
ต้องรอติดตามนะต้องรอติดตามเฮ้ยสัมภาษณ์บรรยากาศหน่อย
ครับ
เมื่อกี้เป็นไงบ้าง
ก็
ตื่นเต้นไหมตอนที่เข้าฉากหรือว่า
ไม่ครับรู้สึกว่าสนุกดีครับเพราะว่าสนุกอะผมชอบการแสดงละมันก็เลยแบบ
นั่นแอบ spoil นิดนึงดิของเตเป็นไงตะกี้
ก็หลั่งทั้งน้ำตา
เฮ้ยเลยเหรอ
ยิ้มทั้งน้ำตาด้วย
เฮ้ยยังมีแบบยังมีคอคออยู่นะมีคอคออยู่ต้องรอติดตามนะครับต้องรอติดตาม
ไม่ spoil ตอนนี้ครับต้องรอดูนะครับ
ได้รอดูได้
แล้ว
เลยเดี๋ยวโอจะพาไปตะลุยแบบกองถ่ายนิดนึงนะครับว่าตอนนี้หน้าเสร็จเขาว่าทำอะไร Hello Say hi นิดนึง โอเค ตอนนี้นะครับก็เรากำลังเปลี่ยนเซตแล้วก็เดี๋ยวจะรอถ่ายเป็นแบบซีนต่อไปแล้วตอนนี้พี่ทีมงานคือแบบทำงานกันเต็มที่มากแล้วก็ไวมากก็จะเป็น feel อย่างนี้นะฮะแล้วก็เตรียมเคลียร์ซีนเคลียร์เซตต่างๆ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนนี้กันนิดนึงก่อน เป็นไงบ้างวันนี้ใกล้เสร็จแล้ว
เก่งมาก เก่งมาก
สนุกไหม
สนุกมาก สนุกมาก
สนุกมากวันนี้ทุกคนแบบเต็มที่เก่งมาก
joy มาก
คือแบบทุกอย่างดีปังเป๊ะรอชมตลอดเลยตอนนี้บรรยากาศทุกคนก็แบบกำลังเตรียมเซตให้ดูประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตะลุยห้องแต่งตัวอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์เซตทุกอย่างละ ก็ตอนนี้เป็นซีนแบบท้ายๆของวันแล้วอ่ะให้ดูบรรยากาศภาพรวมอีกนิดนึง แล้วก็พระเอกของเรานะครับ เรามาส่องเขานิดนึง นี่ เฮ้ยรอแล้วรอแล้วรอแล้ว นี่จัวเป็นหนึ่งแบบนะฮะโอเค และที่สำคัญขาดคนนี้ไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้เขากำลังรอ รอนะ เป็นไงบ้างอุ้ย
คุณมา
แอบถ่ายผมแอบถ่าย
เอ้า
ผมแอบถ่ายผมแอบถ่าย
ปลูกซะงั้น
ผมแอบเป็นไงบ้างเดี๋ยวเหลืออะไรบ้างของเรา
อ๋อถ้าถามว่าเหลืออะไรใช่ไหมตอนนี้
กี่ทุ่มแล้ว
เหลืออยู่20ตอนนี้เหลือ
ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกบ่อยๆ เพราะตอนนี้ก็เป็นซีนใกล้จะสุดท้ายของวันแล้ว เพราะเราเริ่มกันตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงตอนนี้3ทุ่มแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวโอ๊ตจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะครับ บ๊ายบาย มันเคยมีคู่จิ้น สนิทกันมากเขารู้กันทั้งโรงเรียน ตัวติดกันตลอด
เอาดีๆ อุบัติเหตุเขาตั้งใจกันแน่วะ คนอย่างคุณอิท อิทธิภูมิวงศ์ปัญญาเลิศ ลูกเจ้าของอสังหาระดับต้นๆของเมืองไทย เขาจะตั้งใจมามีโมเมนต์กับคุณในมหาลัยได้หรอ
คนส่งน้ำแข็ง คนส่งน้ำแข็งมาพี่เพียว ตกลงจะเอาน้ำแข็งเพิ่มไหม
ส่งน้ำแข็งเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามีคนมาส่งน้ำแข็งแต่ว่า นี่เลย เขามัวแต่คุยกับเพื่อนมัวแต่hang out กัน
ไม่ นี่ให้ติปไปเยอะแล้ว แต่ก็ยังจะเอาอีก ทำไมให้ติปเราไม่ช่วยงาน
เพราะว่าเราจะเป็นเจ้าของร้าน
ไม่อะเจ้าของร้านตัวจริง
พลอยเพลินต้องไปทำงานต่อกันนะคะ เพราะว่าพี่ชายไม่ช่วยค่ะ บาย
ยังไงมันก็ไปกันไม่รอดหรอก
เมื่อกี้เพิ่งเกิดอะไรขึ้นนะพี่แทน
เราแอบแซบแลบจุบกันนะครับ
เกิดการ จลาจลเกิดความวุ่นวายขึ้นณที่แห่งนี้ครับ เกิดอะไรไม่รู้แต่ว่าอุ้ยรอไปดูดีกว่า
ครับผมตอนนี้เราก็เพิ่งถ่ายฉากสุดท้ายไปนะครับ ของ pilot ของเราก็ฝากทุกคนติดตามชมด้วยนะครับผมนี่ปิดท้ายด้วยฉาก อันแสนสวยงามรอดูนะครับ
ครับยังไงฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ พวกเราทำเต็มที่กันมาก
จริงครับ
พวกเราแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคน
ใช่
ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับรวมถึงพี่ทีมงานด้วยขอบคุณมากนะครับ
บ๊ายบาย
ครับเลยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการถ่าย pilot วันนี้ จะบอกว่าเป็นการถ่าย pilot ที่เหนื่อยมากแต่ว่าสนุกแน่นอนนะครับ MagicMove ทำนายทายรักนะครับ MagicMove ทำนายทายรักนะครับ MagicMove ทำนายทายรักนะครับ Magic อ๋อ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
ใช่ เพราะว่า
อย่าลืมกดกระดิ่ง
ตรงนี้ครับเดี๋ยว insert ให้ครับ เดี๋ยวพี่ตัดต่อเขา insert ให้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย
ตรงนี้
ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้
นี่นี่นี่
ตรงนี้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 
โอเค ถ้างั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าขอไปชาร์จแบตแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ
เอ้า ไม่ใช่มา
ไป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 
Magic Move ทำนายทายรัก เย้